You will be mine forever.
เอามันหรอก แท่งกับแท่งกะอี
ดีต้อนรับสู่ ROV
ตายแน่โดนหมาครบแน่ มาก
มาต้องเป็นว่อเจ้าเพราะกูเป็นสนิม
เป็นว่าหนึ่งมาได้นะครบสนิมคือแฟนก็ไป
นี่เห็นไหม เนี่ยอันนี้ผัวกูเองค่ะ
ศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ยส่วนแม่สนิมนะ
เก็บของเก่าด้วยกัน เก็บของเก่าด้วยกัน
อืม เก็บของเก่าไปกัน
Follow me into the endless abyss.
เออ อ่ะอีไม่กล้าซองผ้า
โอ้ยเดินล่ำอี
ไม่กล้าฉัน ไม่กล้าซองผ้าไปแล้วเจ้า
เนี่ยนึกว่าบโดนกา
เจอไม่กล้าเก็บของเก่า
ว้าย
ระวังค่ะ
ตีจิม
แม่ค้าสองพระระวังค่ะ
ตีจิม
จุกบุถอยมาค่ะอีสองพระ แม่ค้าสองพระถอยมานะคะ
กำลังจะมาอันนี้กำลังซองชุดชั้นในอีนี่อยู่
โอ้
เนี่ยกูกา
Nothing can stop me.
เราไปช่วยกันเราไปช่วยแม่ค้าขายชามุกแล้ว
แต่ละ กาเช็ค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 
เอาสิเอาสิ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
แมลงวันต้องเป็นของเรานะเพราะเราชอบ กินของเหลือ
เอาเลย
Don't move.
กูตายได้เล่นนะนี่ถอยถอยถอย
อุ้ยยิงแต่ยิงว่าโอ้แหงจนดี
เอาบางนี่หัวใจมาแห้งเอากับบาง
ทำอย่างก่อนเพื่อนกู
เจ็บ
รำคาญอีไวโอเนาะได้ตบสักกำจน บางอาจแย่งไวโอเพื่อนกูกะ
แจ็ค
เขายังทำไมเขายังหู้อยู่ฮะ หูดีนะอีนางหอย
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
มันรอเขารอเขาแห้งก่อน
เพื่อนเอา
นี่เหมือนเขาเป็นนาตยาเลย
The shackles of destiny have been broken.
โอ้ เพื่อนเอาเซตอันนี้นะ เพื่อนเอาเซตเองก็คูลดาวเร็วมาหนา
กูเห็นก็
ใช่
พี่จะจุ๊บ
ทำกราฟนี่ตายได้เลยคือ
อุ้ยถ้าปีมีอันตีนะมันตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเกือบ เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวมาหา
เอามันแม็กเอามัน
Shall we enter a covenant?
เลิศ
เจ๋งแจ๋ว
You will be mine forever.
ตัวเหมือนอีน่าจะลงไปแล้วนะอีหญิงก็ฟาร์มมันนะไม่ใช่หญิงก็นาคอด
Show me your pain!
ถ้าแบบลงไปก็น่าจะกลับบ้าน
แจ็คอ้อมหลังเดี๋ยวแจ็คอ้อมหลังลงมา
เอาหลังเอาหลัง
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
Follow me into the endless abyss.
เฮ้ย โอ้
ฟิกเกอร์แล้วโอ๊ยโอ๊ยบอกพี่แบบนี้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไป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 
skill ultimate ยังไม่พร้อม
It's mine now.
เออมันได้ไปกะ อีหมานกระเป๋าเกือบตายแล้วว่าตะเกีย อุ้ยมันเหมือนจะบิ๊กบ้านนะน้อง นั่นน่ะ แหล่งหน้า หล่นตัวเปื่อนกูกะออกไป
ก็ต้องหล่อมันออกจากอันนี้ของอย่างเงี้ยเนี่ย
ผู้พิทักษ์
ป้อมอ่ะ
Nothing can stop me.
ที่นางได้สู้กับไวโอ
An ally has been defeated.
นี่ตอดให้เลือดมันเจ็บป้องล่ะ
ป้อมเลน
มันยังไม่ได้ลอกซะนะ
Dark ของเราถูกโจมตี
ถอย
ถอย
ถอยเฮ้ยเสียง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้
You can't get away.
คูดาวจ้าไปหน่อย พี่ต้องไปช่วยบนกับเนอร์โอ๊ย
Don't move.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ใบหิวเนาะค่ะ
Defeated. Double kill.
คือฉันต้องสู้ช็อป
แต่กี้พี่ว่าต้องติดสโลอาลีตอะค่ะพี่เลยเดินช้าเนาะก็เลยตาย เนี่ยแต่ว่าแสดงว่าพี่ฮู้แล้วว่ามันเอาอมตะแปลงร่างออกแล้วเพราะว่ายังจุบได้อยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
My loyal subjects, heed my call.
หมาวัดมาแล้วเด้ออีหมาวัดลงมาแล้ว
ได้กี่ฮันได้กี่ฮัน อยู่ข้าง
ที่จริงเนี่ยเขาลุมเอาอี
ไวโอมาแล้ว
อารัมกับได้นี่กูหมั่นไส้
Shall we enter a covenant?
เอามันละ เอามันละ
You will be mine forever.
แท่งกับแท่งกะอี
Defeated an enemy.
เข้ามาเฮ้ยนาคอลงมาเจ้าแต่ปีมีซุปแล้วมันมีอันติ
ก็ไปเอามานานแล้วนะก่อนอ่ะ
ปีมีแล้วปีมีทุกอย่างเลย
โอ้ยมันสติ๊กเกอร์ไป
อุ้ย แม่งโอ้ยไปช่วยแม็กแล้วน้อง ถอยไปกับแม็กบอลมันยังตัว
An enemy has been defeated.
อย่านะคะ
Follow me into the endless abyss.
โอ้ยมันต้องอ้าวมันทำยังไง โอ้ยเพนมา
Been defeated.
จุ่มบอก
An enemy has been defeated.
ดีมาก
ได้
ฝากดูแลป้อมด้วย
นะมีคนไปลุ่มแล้ว
An ally has been defeated.
เราต้องไปกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นไวโอใช่ไหม
ไปก็ได้
Trying to... You can't get away.
You have defeated an enemy.
อืม
กูแก้มา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แก้เนี่ยอะไร
โอ้ตั้งบนเห็นไหม เธอยิงกับปอมนี่เดี๋ยวฉันจะไปบนเอง
Nothing can stop me.
Your tower has been destroyed.
skill 2พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยหมู
Show me your pain!
ปะเนี่ย
You have defeated an enemy.
งงแหละ กูก็งงค่ะ งงไปตามๆกันเนาะ
An ally has been defeated.
Of destiny.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ปังกลางโน่เหย ขึ้นมาก็ขึ้นมามดอีกระเทยน้อยสองตัวนี้
เออเออเออ ไปโอเล็ก
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีรวมตัว
ป้อมลุ่มอ๋อ น้องเพน
Your tower has been destroyed.
My loyal subjects, heed my call!
เพนอยู่นี่แต่ฮะ เพนเหมือนจะขึ้นบนแล้วเด้อเพนเหมือนจะ
เพนอยู่ไหน
ศัตรูเวทป่า
ขึ้นบน
Team has
เราแล้ว
บ่ขึ้นบนกับขึ้นกลาง
destroyed a tower.
แต่ฉันว่ามันต้องวาบแน่เลยเธอ เพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยมาก อีเพนน่าจะวาบเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยแต่แก
Dragon has been defeated. Don't move! Ah! Slayer has been defeated.
เพนหายแต่นั่นแหละวะ
It's mine now.
ไปได้เอาตัวบางๆนี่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 มาเร็วมาเร็วเร็วแทรกมา อีนี่อยู่คนเดียว
อีไวโอใช่ก่อน
ฮัลโหลเห็นอยู่ห้านมึง
Let the darkness embrace you.
Ultimate.
โอ้ยถอยถอยถอย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Fall for me!
มันยังไม่ได้จับนะว่านกูว่าละ
Team has destroyed a tower.
พี่ตันอยู่ พี่ล่น
Mila Supishu Sananta Chorin.
พี่กำลังล่นเจ้า พี่กำลังล่นเจ้า
จ้าน้อยฮีนั่นไหนเก็บของเก่านะอี
เฮ้ย เออ เดี๋ยวก่อนพี่เอาตัดเลือดก็เดินพี่ลืมไปฮะ
Nothing can stop me.
มาเร็วค่ะสามแม่ค้า เพนโอ้ยอีนี่เลี่ยงนะเอาเพนไหมนาคอสจุบแล้ว เออมันฟิกเกอร์เออมันพุ่ง ถ้าจะมาดูลาดมันก่อน
นี่นี่ ใกล้ๆเนี้ย จะโดนลาดเธอ
You can't get away.
ฟ้าขาบินตอดอุ๊ย
ดวงวิญญาณ
จุบแล้วอุ้ย
Have defeated an enemy.
บาจิบบาจุบ แล้วกัน เออจุบโดนปิดอ่ะ
HP เหลือน้อยแล้ว
ถอยเด้อ
กลับบ้านก่อน
ทัน
เออจุบโดนปิดดอกทองมาค่ะ โกรฟลาเวอร์มากตะเกียคือแบบ
มัน
จุบไม่ขึ้นเพราะโดนบล็อกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
My loyal subjects, heed my
นาคอสโอ้นาคอสได้เป็นแมงมุนในปะโคเนี่ย
ได้เวลาเก็บข้อมูล
กูรำคาญ เข้ามาเข้ามาค่ะ
เฮ้ย
เนาะ
หมีหายไปหมดอยู่เนี่ย
มามีลูก โอ้อยู่นั่นเนาะ เอา โอ้ยแต่ละ
Holy Dragon has been defeated. It's mine now.
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อนรวมตัว
เออนั่นนะปิ้งมาแล้วน้อง มาแล้วปิ้งมาแล้วแต่หรอกรวมตัว เดี๋ยวพี่เฝ้าแต่พี่ได้แค่ตัวเดียวตัวไหน
My turn.
Nothing can stop me.
ได้แล้วทุกคนต้องโดนลาดแน่ๆเลย
Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ที่ล่างบอลลูนอุ้ยเห็นดูเสียวมากค่ะน้อง
นี่รีบไปเอ็ดดูเขตมันเร็ว
นี่
Don't move.
An enemy has been defeated.
นาน เป็นได้ล่ะ ชูบูชูบูไหมล่ะ
An enemy has been defeated.
พี่ว่าเขาต้องได้ป้อม
An ally has been defeated.
นี่ เดี๋ยวพี่ไปกลางเองพี่ไม่มีมานะ
The shackles of destiny.
เดี๋ยวพี่ไปบนฝากกลางนะเด้
Team has destroyed a tower.
อ ฝากกลางทำ
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
อีแม่ก็เคลียร์เลนเร็วมากด้วยกันบินมาหาเจ้า
เออเลยเนาะ บินเลยบอก
กูเติมมานะก่อนเด้อรักษาชีวิตตัวเองอยู่ไปก่อนเด้อ
An enemy has been defeated.
ได้ค่ะ แม่กาพากลับแล้ว เหลือแม่กาค่ะของเก่ากับแม่กาชามุก
ในกาสาม
อุ๊ยมา
โอ้ยรู้จักนั่งเลยนะ
Ultimate.
โหลด
ไม่กล้าเขามาเขียน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนรักถอย
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
อุ้ย อุ้ย เอามาสักที
ถ้ากูมุก
อีน็อตอีน็อตมานี่อีน็อตอีน็อตมาเอาป้าเร็ว
An enemy has been defeated.
เร็ว เร็วนี่
Shall we enter a covenant?
เดี๋ยวก่อนที่กูจะ เดี๋ยวกูคอมโบก่อน
You.
อ่ะของมึงแล้วนะ กูกลับบ้านแล้วนะ อีป๊อมมึงระวังนะหมาป่าเกิดละ
มา
มากระเป๋าเกิดละค่ะ
Your team has destroyed a tower.
หมาตัวนั้นสวก
Nothing can stop me.
อันนั้น ยังกับ
หมาสวกเจ้า มาแล้วค่ะ ขออนุญาตไปเก็บของเก่านะคะ ว่าแต่สามีฉันยังไม่เกิดเลย
ตอนนี้ไปเติมมานะ
ขออนุญาตไปเติมน้ำเชื่อมนะคะ ตอนนี้น้ำเชื่อมหมด
เพื่อนว่าจะอยู่คนเดียวเด้อ
จะล่างอะไรไปได้
My loyal subjects,
อ๋อ ไข่ก็ได้เอาใบ หินนี่ออกแล้วอีเฮ้ย
heed my call!
เตียวโจรอยู่หันนะอี
เกิดเมื่อกี้
แต่นะแมป
An enemy has been defeated.
ฉันว่ามันต้องมีคนมาอ๋อนั่นไงมาล่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ย
อุ้ยกูจะดักเหมาะๆสักหน่อย
ไม่ขาด อัน
วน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 เดินเซน
ได้นะได้
The shackles of
เดินเดินนี่เออ
เออได้ได้มันมาหมดแล้วมันมาหมดแล้วถอย
destiny have been broken.
ในท่านมีหมาเป็นอย่างไร กูยังที่เกิดเข้าไปเอา
แม่ฟิกเกอร์เฉลยตรง40ก่อน นี่อีป๊อปมึงมาเอาบัฟแดงโอ้
เออมึงนะ
ยาย
Show me your pain!
ภูเขานี่รอโอ๊ยรอโอ๊ยกูมามีหัวใจ
Shut down.
เฮ้ย
ตา
ทำเพื่อนกู
Ultimate.
โอ๊ยเสือสมิงเสือสมิงห้ามึงหยัง
An enemy has been defeated. Double kill.
หน้าสถานะมีอย่างก็
เฮ้ยเสือสมิงห้ามึงหยัง
An ally has been defeated.
อุ้ยเพนมา บ่ไหวแล้วเนอะบ่ไหว
รวมตัวเตรียมบวก
ไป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 
เดี๋ยวแม่มึงเข้ามากูจะจุบมึงนะ
อันตีมึงอยู่ไหน
อุ้ยกูห้อมจะจุบมาแล้วแต่เกีย
ถอยก่อน
มีหน้าว่าจะพ่อมจะจุ๊บคนอยู่
นั่นน่ะ นางก็กลัวไงต่างคนต่างกลัวกันอะ
โอเคเคลียร์ละ
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
จากอีปอมไปเคลียร์ป้อมกลางนั่นสักกำเนาะแอบไปอ่ะตึงๆแล้วก็หนีอ่ะเธอไปบอกเอาไปสัง
เออ
มานี่อลิ
ซ้ายเนี่ย
ไอ้ก็
สมึงมาเอาบัฟมึงมาเอาบัฟฟ้าเร็วๆ
ไหนก็
แม่ก็ต้องจ่ายค่ะบินไปก็
Nothing can stop me!
เลย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ถอย
ได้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 แอบไปได้ เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Fall for me!
โอ้ยเพนอยู่นี่
Shut down.
อ๋อ I'm sorry
Your team has destroyed.
กัน
อุ้ยอีกมึง
Mila Subishu Zanan Tachori.
ซองผ้าจะได้คือผีเข้ามาล่วงเจ้า
Infinite Slayer has appeared!
เอา
Prepare for the final battle!
ปีบอกแล้วว่าขอบผ้าต้องเป็นขอบเหล็กจากปีเท่านั้น
เดี๋ยวนะ
โหมึงเข้าไปอย่างไหน
อ้อมหลังนี้ดีกว่า
My loyal subjects,
ระวังระวัง เธอ
heed my call!
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้
Shut down.
โอ้หนูซองผ้าจะได้คือผีเข้ามา
ถอย
ฮะ
How about something different?
แจ็ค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 ได้
เอามันเอา
You have defeated an enemy.
อุ้ยอีเสือสมิง
Double kill.
Gavuna.
พาไปส่งอีปอมเอาระเบิดไปวางหลังได้จะได้เยอะปะ
ดูได้
ใครได้วะ
ดูไม่ได้ได้
เอ อ
An enemy has been
จำ
บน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 
defeated. You have defeated an enemy.
เดี๋ยวต้นไม้ เดี๋ยวต้นไม้
Your
ต้นไม้
โอ้มันตายสาม
team has destroyed a
ก่อน
มา
tower.
สาว
ด่วน
Destiny.
ไหน
พี่ฟิกเกอร์ได้เลยนะ
เดี๋ยวกุ้งมานะจ๊ะ
Don't move!
ป้อมอย่างเดียว
ป้อมมึงแตกนะคะ
เก็บคือมาเก็บ ได้โกกัน
มาเสือสมงเสือสมิง
Victory!
การนะ
เป็นได้ค่ะ
เจออีสนิมไป